สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้มาชวนคุยค่ะ ในเรื่องของการที่เราแค่ใส่สิ่งนี้เข้าไปเนี่ย มันสุดน่าทึ่งมากเลยนะคะ ว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงกับเส้นผมของเรานะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะหมักผม และคุณเป็นคนที่ผมมันมันมากสุดๆนะคะ เพราะว่าการที่เราผมมันเนี่ยหนังศีรษะเราเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นถึงขนาดที่ว่าเป็นสิวได้เลยนะคะ ซึ่งเวลาเราผมมันก็มีจะมีสิวเหมือนกับสิวอุดตรงอุดตันที่ที่หนังศีรษะได้นะคะ ซึ่งการมันเหมือนกับหลักการของของหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเกิดสิวอุดตันเนี่ยหนึ่งนะคะทำให้ผมร่วงนะผมร่วงแล้วก็ไม่ให้ผมงอกใหม่ค่ะ การที่ทำให้ผมงอกใหม่ก็ทำให้ผมบางเราแล้วแล้วอนาคตอาจจะศีรษะล้านได้นะคะ ซึ่งสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ผมมันไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ต้นคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วว่าการที่รูขุมขนอุดตันไม่ใช่ว่าแต่หน้านะซึ่งการที่ทำให้รูขุมขนอุดตันที่หนังศีรษะเนี่ยก็คือมันจะเขาเรียกรูขุมขนอักเสบนะคะก็จะทำให้เป็นรังแคผมร่วงนะคะและที่สำคัญน่ากลัวมากคือผมไม่งอกค่ะซึ่งส่วนมากการที่ทำให้รูขุมขนบนหนังศีรษะอักเสบเนี่ยส่วนมากเลยนะคะเกิดจากหนังศีรษะมันค่ะซึ่งทีนี้บางคนเนี่ยมันมากถึงขนาดที่ว่า ต้องสระทุกวันแต่สระทุกวันก็ยังผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งนี้นุ้มีทริปดีๆเด็ดๆนิดเดียวเลยค่ะคือคนที่หนังศีรษะมันรู้ตัวหนังศีรษะมันนะคะหรือผมร่วงง่ายสิ่งแรกที่คุณควรทำเลยคุณควรใช้แชมพูเด็กเนื่องจากแชมพูเด็กเนี่ยจะไม่มีซิลิโคนซิลิโคนคืออะไรซิลิโคนคือคล้ายๆแบบมันทำให้ผมลื่นแต่ซิลิโคนเนี่ยทำให้หนังศีรษะอุดตันนะคะซึ่งในยาสระผมเด็กจะไม่มีแต่อันนี้เป็นยาสระผมที่นุกทำเองอะนะคะซึ่งทีนี้เดี๋ยวนุกจะทำแจกนะคะประมาณสักอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนสิ้นเดือนจะเริ่มแจกนะคะซึ่งทีนี้นุกมีทิปเด็ดๆนะคะง่ายๆเลยค่ะถ้าคุณมียาสระผมที่เป็นยาสระผมแชมพูเด็กนะแค่คุณใส่นะคะสิ่งต่อไปนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะถ้าคุณมีแชมพูเด็กนะคะแค่คุณใส่สิ่งต่อไปนี้นะคะมันไม่น่าเชื่อมันเป็นไอเทมมหัศจรรย์มากนะคะก็ทำให้หนังศีรษะลดความมันบนหนังศีรษะทำให้มีเกิดรังแคนะคะและทำให้ นี้เราก็จะใช้มะนาวนะคะอยู่ที่ห้าซีซีนะคะกับแชมพูเด็กนะคะหรือว่าแชมพูอะไรก็ได้อยู่ที่ยี่สิบซีซีนะคะเอามาผสมกันค่ะ โดยที่นุ้ยจะใช้หลอดสลิงนะ จะเป็นการง่ายนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าขอแบ่ง พวกน้ำมันนะคะขอส่งเป็นอาทิตย์หน้านะคะเพราะอาทิตย์นี้ยุ่งมากๆเลยนะคะ ส่วนยาสระผมก็จะทยอยทำน่าจะว่างอาทิตย์หน้านู้นนะคะ เพราะที่บ้านยังไม่หมดด้วย ผมกะว่าจะทำทีเดียวแล้วก็แบ่งให้คุณแม่ด้วยค่ะ เอาละค่ะทีนี้ก็ใช้น้ำมะนาวนะคะอยู่ที่ห้าซีซีนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของหนังศีรษะมันนะคะรวมถึงลดรังแคนะคะแล้วก็เป็นการดีท็อกหนังศีรษะแล้วก็ทำให้รูขุมขนไม่อุดตันนะคะ แต่มันก็จะช่วยสู้หมักไม่ได้นะแต่วิธีนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะก็ใช้วิธีนี้ช่วยได้นะคะการผสมเนี่ยเราควรผสมไว้อาทิตย์ละ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งอะค่ะ ต่อการใช้เพราะคนผมมันส่วนมากจะสระนะคะอาทิตย์ละประมาณทุกวันนะคะคุณผมมันคุณลองใช้วิธีนี้ค่ะรับรองว่าจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเส้นผมเลยนะคะ แต่สาวผมแห้งนุ้งไม่แนะนำนะสูตรนี้นะคะ ก็ห้าซีซีก้อนหนึ่งนี้ค่ะ ผสมกันนะคะแล้วเราไปสระกันค่ะก็เขย่านิดนึงให้มันเข้ากันเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะไปสระผมกันค่ะ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป
จากการที่นุ๊กไปสระมาแล้วนะคะทำให้เรารู้อย่างหนึ่งเลยว่านาวที่ใส่ลงไปในแชมพูนะคะมันจะช่วยผลัดเซลล์หนังศีรษะบนบนหนังศีรษะนะคะรวมถึงขจัดรังแคได้ดีนะคะเหมือนทำความสะอาดหนังศีรษะนะคะแต่สูตรนี้นุ๊กแนะนำนะคะสาวผมแห้งอย่าทำแต่ควรทำนะคะใส่ลงไปในแชมพูเนี่ยควรสระอย่างเงี้ยทุกครั้งนะถ้าเป็นคนผมมันถ้าคุณไม่มีเวลาที่จะหมักผมแต่การหมักผมจะช่วยได้นะคะณระดับหนึ่งในเรื่องของผมส่งผมส่งผมเสียนะซึ่งนุ่นแนะนำนะคะว่าควรหมักผมอาทิตย์อย่างน้อยๆหนึ่งครั้งนะคะในหนึ่งอาทิตย์นะคะเป็นการช่วยหนังศีรษะช่วยกระตุ้นรากผมนะคะให้ผมแข็งแรงนะคะทีนี้ผมเราก็จะไม่หลุดร่วงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสุดน่าทึ่งนี้ก็กดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยค่ะถ้าคิดว่าใช่กดแชร์ได้เลยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ